คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ รู้สึกว่าตัวเองนั้นดีไม่พอ พอจะทำอะไรก็แย่ไปหมด แทบจะไม่อยากลุกขึ้นมาทำงานเลย รู้สึกเหนื่อย ท้อ แน่นอนครับ คุณไม่ได้คิดแบบนั้นคนเดียว ยังมีใครหลายๆคนคิดแบบนี้อยู่ และหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นคือ การเปรียบเทียบครับ ยิ่งยุคสมัยนี้เราสามารถเห็นความสำเร็จของคนอื่นได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ยิ่งเราเห็นมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เรารู้สึกด้อยค่าตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว เราเห็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตเขาแค่นั้นเอง ทำไมเราต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับส่วนที่ดีที่สุดของเขาด้วยล่ะครับ พอเราด้อยค่าตัวเองมากขึ้น เราก็จะรู้สึกเกลียดตัวเอง วิจารณ์ตัวเอง ว่าตัวเอง แรงกว่าคนอื่นพูดใส่เราซะอีกครับ ผมอยากให้คุณลองทำแบบนี้ดูครับ ลองนึกว่ามีคนใกล้ตัวเรามีพฤติกรรมแบบนี้ แล้วเราต้องเข้าไปปลอบหรือให้กำลังใจเขา เราจะพูดอะไรให้เขารู้สึกดี หลังจากที่พูดแล้ว ลองเอาคำพูดเหล่านั้นมาพูดกับตัวเองอีกทีหนึ่งครับ เพราะคนเราส่วนมากชอบแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอ ผมว่าวิธีนี้น่าจะเหมาะกับใครหลายๆคน และคงมีใครหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่าการรักตัวเองทำยังไง คนที่รักตัวเองต้องมั่นใจตลอดเวลาเลยหรือเปล่า ไม่ต้องเคยรู้สึกแย่เลยหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงแล้วการรักตัวเองหมายถึงการยอมรับตัวเองต่างหากครับ แม้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่สมบูรณ์แบบ แม้ว่าเราจะทำอะไรผิดพลาด แต่เราก็ยอมรับได้ และให้อภัยตัวเองเสมอ นี่แหละครับคือการรักตัวเอง แต่ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงในการรักตัวเอง ผมอยากจะให้เริ่มทำสิ่งเล็กๆง่ายๆก่อนเลยครับ เช่นทุกครั้งที่เราทำอะไรสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ก็ต้องชมตัวเองทุกครั้ง เช่น เราสามารถตื่นเช้าไปทำงานทัน เราก็ชมตัวเองเบาๆว่า วันนี้เก่งมากเลยนะ ที่ตื่นมาทำงานทัน เดี๋ยวพอผ่านไปสักวันหนึ่ง เราจะชมตัวเองอัตโนมัติ และรักตัวเองมากขึ้นแน่นอน สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่มารับฟังด้วยนะครับ วันใดที่รู้สึกเศร้าหรือเจออะไรมา ก็ให้รู้ว่ายังมี Remind Podcast พร้อมให้กำลังใจคุณอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆครับ